ครับก็สวัสดีนะครับวันที่ สิบ เดือนสองนะครับ เวลา ห้านาฬิกาห้าสิบสองนาทีนะครับทองคำวันนี้นะฮะ มาวิเคราะห์กันเลยนะครับจากโครงสร้างใช้ อี เอ็ม เอ แล้วก็ อาร์ เอส ไอ นะครับสำหรับ ทองคำหรือว่านักเทรดเดอร์ทองคำนะครับอ่ะมากันเลยฮะ ก็ตอนนี้ครับทองคำเห็นว่าอยู่ต่ำกว่า อี เอ็ม เอ สองร้อยนะครับก็คือเส้นสีแดงเส้นนี้นะครับ อี เอ็ม เอ สองร้อยนะฮะ นะครับ อนุญาตวาดก่อนนะฮะ นี่ครับ อี เอ็ม เอ สองร้อย เส้นสีแดงเส้นนี้ครับแล้วก็ต่ำกว่านะครับ อี เอ็ม เอ สองร้อย คือบ่งบอกยังไงครับผมก็บ่งบอกว่าจะกลับทิศเป็นขาลงนะครับเป็นขาลงอีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อต่ำกว่า อี เอ็ม เอ สองร้อย เส้นนี้นะครับเนี่ยที่เส้นสีขาวชี้ตรงนี้ครับ แล้วก็ตอนนี้ครับต่ำกว่า อี เอ็ม เอ ต่ำกว่า อี เอ็ม เอ หนึ่งร้อย แล้วนะครับแล้วก็อยู่ต่ำกว่าทุกเส้นเลยนะครับ ยังอยู่ต่ำกว่าทุกเส้นเลยนะครับตอนนี้ครับแท่งเทียนนะฮะอ่ะ ผมให้อย่างนี้ครับ อ่าตอนนี้ครับ demand โซนนี้นะครับได้ถูกทำลายไปนะครับเนี่ยโซนตรงนี้ครับผมถูกทำลายไปแล้วนะฮะ ตรงนี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมวาดให้ดูนะฮะ นี่ครับ demand โซนนี้ครับเป็น demand ที่ถูกทำลายไปแล้วนะครับแล้วเขาก็จะลงมาตรงนี้ต่อนะครับเมื่อ ทะลุอ่าทะลุอ่า demand โซนนี้ครับเขาจะมาโซนถัดไปเลยนะครับก็คือโซนตรงนี้นะครับนี่ฮะ ก็จะมาโซนตรงนี้ครับเมื่อทะลุโซนตรงนี้ครับเขามาโซนตรงนี้เลยนะครับนี่แนวรับของเขานะครับนี่ฮะ ก็จะมาเป็นสามแนวนะครับแต่ตอนนี้ครับเขากำลังจะลงมาที่ตรงนี้นะฮะที่ไหนครับนี่ นี่ครับหนึ่งแปดสอง หนึ่งแปดสองสี่นะครับที่เขาจะลงมานะครับนี่ฮะก็ทะลุไปแล้วนะครับอ่ะ ผมคิดว่าน่าจะลงมาได้เลยนะครับในวันนี้นะครับในวันนี้นะครับถ้าเขาวิ่งแบบ อ่า เมื่อวานนะครับก็เทลงมาเทกระจุยนะครับ แล้วก็อ่าตอนนี้นะฮะสำหรับแนวต้านของเขานะครับผมให้ตรงนี้เลยนะฮะ แนวต้านตรงนี้ครับผมให้ตรงนี้เลยฮะสำหรับทองคำใน เอช โฟร์ ครับนี่แนวรับนะครับอย่าให้หลุดหนึ่งแปดห้าเก้า อ่าหนึ่งแปดหกศูนย์แล้วกันนะครับผมให้ประมาณ หนึ่งแปดห้าเก้าจุดเจ็ดห้า นะครับแล้วแนวต้านของเขานะครับ อยู่โซนนี้ครับตอนนี้วิ่งเล่นกรอบนี้นะครับอ่า แล้วแนวอยู่บนสุดเลยนะครับนี่ฮะแนวต้านอีกแนวหนึ่งอยู่บนสุดเลยนะครับอืม อย่างนี้ครับถ้าเขาทะลุอ่าหนึ่งเก้าแปดหกศูนย์ลงมานะครับเจอกันที่ตรงนี้ครับหนึ่งแปดสองสี่นะครับ เจอกันที่หนึ่งแปดสองสี่เลยนะครับนี่ฮะถ้าแท่งแดงวันนี้ลงต่อนะครับในเช้าวันนี้นะครับ ถ้าเช้าวันนี้แดงต่อนะครับเขาลงต่อเลยนะครับแล้วปิดต่ำกว่าหนึ่งแปดห้าเก้า หนึ่งแปดหกศูนย์ได้นะครับเจอกันที่ตรงนี้เลยนะครับหนึ่งแปดสองสี่นะครับอย่าไปงัดบายนะครับผมบอกไว้นะครับ ทองคำอย่างงัดบายนะฮะ ถ้างัดบายแล้วก็ เรียบร้อยนะครับเพราะว่าต่ำกว่า อี เอ็ม เอ สองร้อย ด้วยนะครับถึงเขาจะขึ้นนะครับแต่เขาขึ้นแป๊บเดียวนะครับเขาขึ้นแป๊บเดียวเขาก็หลุดลงต่อนะครับเขาก็ลงต่อนะฮะอ่า ถามว่าถ้าเขาหลุด หนึ่งแปดหกศูนย์ ลงมานะครับ หรือว่า หนึ่งแปดห้าเก้า ลงมานะครับ sell stop ตามเลยนะครับ ผมให้ sell stop เลยนะครับเพื่อนๆนะครับอืมวันนี้ให้หน้า sell นะครับ ให้หน้า sell นะครับอ่า sell stop ลงเลยนะครับ ก็ ถ้าปิดต่ำกว่านะครับ ผมก็จะกด sell stop เลยนะครับ sell stop เลยนะฮะนี่ฮะลงตามนะครับ sell stop ลงตามแล้วกันนะครับนี่ฮะหนึ่งแปดห้าเก้า หนึ่งแปดหกศูนย์ครับกด sell ได้เลยนะครับ แล้วมา แล้วมา ที พี โซนนี้ครับแถว demand zone ข้างล่างตรงนี้ครับหนึ่งแปดสองสี่ หนึ่งแปดสองห้านะครับในการเล่นนะฮะอ่ะ ให้กันยาวๆนะครับ ประมาณเท่าไหร่ครับ สามพัน จุดนะครับ ประมาณ สามพัน จุดนะฮะอ่ะ ที พี โซนนี้ละกันนะครับโซน demand ถัดไปนะฮะอ่ะเราก็รอดูครับว่าจะเป็นแบบนี้หรือไม่นะครับ ถ้าตีทางเทคนิคดูนะครับนี่ฮะ ก็จะเป็นแบบนี้ครับสำหรับอ่า channel เขานี่ครับเขาจะวิ่งแบบนี้นะฮะดูนะครับเพื่อนๆนี่ครับ เห็นไหมฮะ นี่ครับเป็นการโซนวิ่งของเขานะฮะไปก่อนพยายามเปลี่ยนสีก่อนนะครับ นี่คือ channel นะครับที่เขาจะวิ่งไปตามท่อนี้นะครับนี่ฮะ เห็นไหมครับ ก็อาจจะลงมาถึงได้ถึงโซนตรงนี้เลยนะครับ ถึงโซนตรงนี้เลยนะครับ ถ้ายอมรับตรงข้างบนเป็น high แล้วนะครับนี่ฮะ อ่ะหนึ่งแปดสองสี่ลงแน่นอนครับ โดนแน่นอนนะครับ โดนแน่นอนแล้วก็แนวรับถัดไปก็อยู่โซนนี้นะฮะ นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่นี่เลยนะครับ อ่ะ อ่าบอกว่าทำไมผมให้ลึกจังนะครับ ก็นี่ครับโครงสร้างเขามานะครับ นี่อาจจะทะลุเมื่อทะลุหนึ่งแปดสองสี่ได้เขาลงมาตรงนี้เลยนะครับอ่า ที พี นะครับอ่าไม่แน่นะฮะไม่แน่นะฮะอ่านมาโซนนี้เลยนะครับ นี่ครับ Channel Trend Line นะครับ รับนะครับนี่ฮะก็ มีเหตุผลนะครับ มีเหตุผลนะฮะอ่า demand ถัดไปนะครับอ่า demand ที พี มีสอง ที พี นะครับนี่ข้างล่างด้วยนะครับนี่ฮะ ก็ ต่ำกว่า E สองร้อย แล้วทุกเส้นแล้วนะครับ แล้วก็เกิดอ่า dead cross กันด้วยนะครับเนี่ย dead cross ด้วยนะครับ ตรงนี้แถวตรงนี้ครับก็ ห้าสิบ ตัด หนึ่งร้อย ลงไปแล้วนะครับ แล้วก็เส้น ยี่สิบเอ็ดกำลังจะมา dead cross กับเส้น สองร้อย นะครับ ถ้า ห้าสิบ dead cross กับ อี เอ็ม เอ สองร้อย อีกนะครับ แสดงว่าลงเลยนะครับ ลงต่อเลยนะครับ แล้วก็แท่งเทียนมี power volume ในการลงด้วยนะครับนะฮะก็ high ลดตัวต่ำลงครับโซนนี้นะฮะอ่าเพื่อนดูนะครับ high ลดตัวต่ำลงนะครับ นี่ high นะครับอ่า high ลดตัวต่ำลงแล้วนะครับอืม นี่ครับ high เขาอีก high หนึ่งครับ แล้ว low ล่ะ low ก็ต่ำลงด้วยนะครับอ่า low ก็ต่ำลงด้วยนะครับ low ก็ต่ำลงด้วยนะครับ low ที่หนึ่งครับ low ที่สองนะครับนี่ แล้วถ้าหลุดหนึ่งแปดห้าศูนย์อีกหนึ่งแปดหกศูนย์อีกนะครับ เจอกันนี่เลยนะครับ เจอกันวิ่งลงมาหนึ่งแปดสองสี่เลยนะครับ ที พี แรก ที พี ที่สองใครจะทนถือนะครับหนึ่งเจ็ดแปดห้านะครับ นี่ฮะก็ เป็นการวิ่งแบบอ่า เทรนขาลงนะครับ เทรนขาลงนะฮะอ่า นี่ครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับทองคำนะครับ ให้เล่นหน้า sell นะครับ หน้า sell นะครับผมนี่ฮะ ตามท่อเลยนะครับ ตามท่อเลยอาจจะลงมาแถวโซนตรงนี้ได้นะครับ นี่เลยนะครับ ตรงนี้เลยนะฮะ อ่ะ อืม อันนี้อ่านี่ครับ ตามนี้เลยครับอุ้ย อ่านี่ครับอ่าง่ายๆครับ ตามเทคนิคครับเทคนิคของ การวิเคราะห์ทองคำนะครับ ใครๆเขาก็ใช้กันนะครับ แบบนี้อ่าผมเอามาให้ทุกท่านเห็นภาพเฉยๆนะครับ เห็นภาพเฉยครับอ่าฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพจเทรดโกด้วยนะครับ แล้วก็ ผมจะเอาลงใน YouTube นะครับ แล้วเราก็มาวิเคราะห์กันนะครับ เล่น buy at sell นะครับ buy at sell นะฮะอ่าผมให้เลยนะครับ buy at sell นะฮะ เล่นหน้า sell นะครับ ยังไงผมก็เชียร์ sell นะครับ sell นะฮะ <coughs> อ่า อ่า เล่นหน้า sell ครับผม ทองคำ โอเคนะครับสำหรับตอนนี้ อาร์ เอส ไอ นะครับก็ต่ำกว่า ห้าสิบ แล้วนะครับ แสดงว่าค่าเฉลี่ยนะครับ อาร์ เอส ไอ ใน สิบอ่า สิบสี่ แท่งนะครับ แสดงว่า อ่าแท่งลงนะครับ แท่งลงมี volume เยอะกว่านะครับ มีปริมาณการขายเยอะกว่านะครับ แล้วก็อาจจะมาอาจจะลงต่อได้เลยนะครับสำหรับ อ่า อาร์ เอส ไอ นะครับ บอกว่าแนวโน้ม sell มานะครับ แล้วก็อ่า จาก Dow Theory ก็แนวโน้ม sell ก็มานะครับอ่ะ โอเคนะฮะสำหรับถ้าปิดต่ำกว่า หนึ่งแปดหกศูนย์ หนึ่งแปดห้าเก้า ครับ ท่าน sell stop ลงไปตามเลยนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ของเพจ YouTube แล้วก็ Facebook ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ